สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ New Normal สำหรับธุรกิจโรงแรมท่องเที่ยวหลังจากต่อแต่นี้ไปนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดแล้วนะฮะ New Normal ที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ก็จะมีหลักๆทั้งหมดอยู่ ห้า ประการนะครับสำหรับ แวดวงธุรกิจของโรงแรมและท่องเที่ยวนะครับ อันแรก Nothing will be the same คือทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับ จะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิม จะมีการออกมาตรการเพื่อป้องกันเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ ให้สำหรับ สายการบินโรงแรมที่พักนะครับ ซึ่งจะมีมาตรการจากทางรัฐนะครับ เป็นผู้กำหนดนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ ลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการนะครับ ลูกค้าที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปตามแหล่งท่องเที่ยวที่ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าโรงแรมหรือที่พักหรือสายการบินไม่มีความปลอดภัย มันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวไม่อยากจะเดินทางเนาะ Only the strong travel นะฮะ ก็คือนักท่องเที่ยวจะให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ ซึ่งนักนักท่องเที่ยวต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย Everything under control ก็คือสินค้าบริการท่องเที่ยวต่างๆ สามารถดำเนินการได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรฐาน ต่อมา Right the individual นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่จะออกเดินทางจะเป็นกลุ่ม อ่า generation ใหม่ๆนะครับ จะเป็นพวกวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย มีความรับผิดชอบตัวเองสูง คิดนอกนอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถ อ่า ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเดินทางนะครับง่ายนะฮะ Digital Future is now คือเทคโนโลยีจะนำมาใช้ในเรื่องของความปลอดภัย และก็ เพื่อสร้างความมั่นใจในการบริการต่างๆ เราจะเห็นว่าตามห้างสรรพสินค้านะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับ เวลาเราเดินทางเข้าห้าง เพราะว่ามันจะได้ใช้สำหรับเวลาติดตามกรณีถ้ามันมีเกิด เอ่อ เรื่องนะครับ ความไม่ปลอดภัย แล้วก็พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากสถานการณ์หลังจากนี้นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้เราจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกรุ๊ปนะฮะ หลังจากนี้เราก็จะได้รับกลุ่ม เอฟ ไอ ที ก็คือกลุ่มที่มาแบบเดี่ยวๆมากขึ้น แล้วก็กลุ่มที่เคยมาแบบ long haul traveler ก็คือเดินทางระยะเวลานานๆ ก็จะกลายเป็น short haul เดินทางระยะสั้นๆนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็จะมีกลุ่ม conventional tourist ก็คือมาเน้นกิจกรรมนันทนาการ ก็จะกลายเป็นกลุ่ม healthy tourist นะฮะ ซึ่งใส่ใจสุขภาพนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็จะมีกลุ่ม contract My Holiday Maker จะเป็นกลุ่มที่เน้นพบปะผู้คนใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น traditionalist ก็คือกลุ่มที่เดินทางเพื่อ เน้นเรื่องของ เอ่อ วัฒนธรรมแล้วก็ความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวแบบ moderate traveler นะครับ Moderate Traveler ก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เน้นการท่องเที่ยวระยะนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือจะกลายเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นแบบ budget นะครับ เที่ยวระยะสั้นๆอาจจะไปแค่วันหยุดนะฮะ ก่อนหน้านี้พวกนักท่องเที่ยวอาจจะมาช่วงระยะเวลานาน มาช่วงวันธรรมดานะฮะ หลังจากนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่ม Budget Traveler ที่ท่องเที่ยวระยะเวลาสั้นๆ ช่วงช่วงช่วงแค่วันหยุดวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับกลุ่มในประเทศเอเชียนะครับ ก็จะกลาย